วันนี้เราก็พามากินบุฟเฟ่กันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะกินได้สักกี่อย่าง เริ่มต้นด้วยราคา ห้าเก้าเก้า บวกค่ะ แซลมอนที่สั่งได้อย่างจุใจค่ะ ซูชิมากุโระ ต่อด้วยเทมปุระ ปลาส้มหรือปลาแซลมอนนั่นเอง ซูชิรวม อันนี้ก็สั่งได้ตลอดนะคะ เห็ดออริจิผัดเนย มาถึงปูอัดยำไทย รสชาติจัดจ้านดีจริงๆค่ะ สามารถแก้เลี่ยนได้ดีเลยทีเดียว ปอเปี๊ยะมันฝรั่ง ไข่ปลาเมนไตโกะ เห็ดเข็มทองผัดเนย เบคอนออริจิพริกกระเทียม มาปิดท้ายกันด้วยของหวานน้ำแข็งใสกัน น้ำแข็งใสบ๊วย น้ำแข็งใสถั่วแดง แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ ยังทานไม่ครบทุกเมนูเลย